สวัสดีครับวันนี้เราจะมาตามล่าหาของเล่นโมเดลไดโนเสาร์กันนะครับอยู่ในแอ่งน้ำกันนะครับนี่พื้นที่โล่งครับแถวนี้ มาเริ่มหากันเลยนะครับอ้าวตรงนี้ครับมีหนึ่งตัวนะครับ อ้าวเก็บไปก่อนนะครับโอ้นี่มีอีกหนึ่งตัว โอ้ โมเดลไดโนเสาร์ตรงนี้เยอะมากเลยนะครับ นี่มีนี่อีกหนึ่งตัวเป็นเจ้าทีเล็กหรือเปล่า อ้าวหาก่อนหาก่อนหาก่อนเอา มีอีกหนึ่งตัวครับนี่เล็ก เอาเดินไปหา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  มีไหมเนี่ยอ้าวอ้าวนี่ตัวนึงตัวนี้กลมกลืนมากครับกลมกลืนมาก มีอีกไหมอ้าววันนี้ใช่ไหมเนี่ย เอ้าวันนี้ก็ใช่ครับโอ้ไปเดินกันต่อเลยนะครับ เดินกันต่อเลยนะครับอ๋อมาแอ่งน้ำตรงนี้นะครับเจออีกครับเจ้าทีเล็ก นี่เจ้าทีเล็กทีเล็กทีเล็ก ทีเล็กอีกตัวหนึ่งครับนี่ โอ้ตอนนี้ได้เยอะมากเลยนะครับเต็มถุงเลย น่ามีอะไรอีก นี่เจ้าไทรเซราทอปส์ตัวนี้ อ้าวนี่อีกตัวหนึ่ง โอ้มีอีก นี่ ตรงนี้นอนเต็มเลยนะครับ นี่นอนเต็มเลยครับนอนเต็มเลย นี่ไดโนเสาร์คอยาว นี่
แรปเตอร์
เป็นแรปเตอร์ตัวนี้ นี่ แรปเตอร์ แรปเตอร์อีกหรือเปล่า นี่ไดโนเสาร์คอยาว โอ้แอ่งน้ำนี่เยอะมากนะครับนี่ครับนี่ ไดโนเสาร์มีหนามมันนี่ มีหนามอีกตัวหนึ่งนะครับ เอาไปกันต่อเลยนะครับ เอามาเจอเจ้าไทรเซราทอปส์ตัวนี้สองตัวตัวนี้ นี่สองตัว อ้าวมีเจ้าอะไรไม่รู้นี่น่าจะกินเนื้อน่ากลัวมากตัวนี้
สไปโนซอรัส
ไดโนซอรัสเลยครับอ้าว โอ้บ่อนี้ก็ หมดแล้วนะครับ ไปกันต่อเลยนะครับ อ๋อ มากันต่อตรงนี้เลย ตรงนี้ เอ้ามี superhero อะไรเนี่ยลอยน้ำเต็มไปหมดเลย เอ้านี่เอาตัวนี้ก่อนเลย น่าจะเป็นวายร้ายตัวนี้มันมุดน้ำอยู่ แหมไดโนเสาร์อีกตัวนึง อ่าดู superhero ดิ superhero ตัวนี้โอ้ลอยน้ำด้วยพวกนี้ superhero ของเราตัวนี้ลอยน้ำเต็มไปหมดเลยนี่นี่นี่มนุษย์เขียวตัวนี้ อ้าวเอาไดโนเสาร์คอยาวไปก่อนมา superhero มี Spider-Man ตัวนี้ Spider-Man นี่ อันนี้คืออะไรครับ
ไอรอนแมน
ไอรอนแมน อันนี้คืออะไรครับ
Captain America
เออเอาโอ้ยน้ำก็ไปเต็มหมดเลย อ้าวนี่
เดอะฮัก
ฮักตัวนี้ เอา ตัวสุดท้ายของเรานะครับ นี่ วายร้ายตัวนี้นะครับ
ธานอส
ธานอสตัวนี้นะครับอ้าว หมดหรือยังครับอ้าวหมดแล้วนะครับ ดูในถุงนี่ครับ โอ้ได้เต็มเลยนะครับนี่เยอะมาก อ้าวฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย